เขียนนอไอใน
ที่ไหนอันอันไหน
ไม่ใช่เขาเอาไหมถามเขาก่อนพี่ไหนเอาใช่ไหม
เขาเขียนราคา
เขาเขียนราคามา
อ่าโอเคพี่ไหนเอานะ
ที่ประวัติเสียเนี่ย
ก็มันรันเยอะไง
ราคาเท่าไหร่นะ
อ่าเอาลงไปเลยคนนี้ชื่อลิฟ ที่โปรไฟล์สีม่วงๆนางเอฟได้
ใคร
อ๋อใช่ไหมที่ที่
สองนอกอ่ะ
ที่มีโปรไฟล์สามคนวะ
ใครใคร
หาไม่
ปักก่อนปักก่อน
อ๋อที่บอกว่าได้รับแล้วอะไรนะ
ของผมมีหนอนด้านในอ่ะ
ปักก่อนปักก่อน
ปากกรปากกร
มึงจะได้หนอนยังไงมึงเอฟไปก็ไม่โอน
ทุกคนเดี๋ยวฝากนิดนึงทุกคนหกพันคนดีมากเลยมันมาพอดีเลย
ให้
ทุกคนจ๋า
อ่ะ
ทุกคนฝากฝากฝากเข้าไปจัดการโปรไฟล์นี้หน่อยนี่ไอ้นี่ไอ้บังเนี่ย
สี่
ชื่อลีฟค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูส่งหมูให้แดกเลยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูจะส่งเดี๋ยวกูส่งฮะ
พี่โอลิฟคนนี้พี่โอลิฟ
เอ้ยโอลิฟนี่แหละเนี่ยมัน เอฟ เล่นเนี่ย
แล้วมีการเนี่ย
เฮ้ยไอ้หนูไอ้บังไม่เอาลูก
แล้วมีการบอกว่าเจอหนอน
แล้วมีการ
ไอ้หนูไอ้หนูไม่เอาลูกอย่าก่อกวนนะ
ใช่
มีการได้รับแล้วเจอหนอนมึงยังไม่ได้โอนตังค์
ไม่ ไม่มันเป็นเด็กมันเป็นเด็กอยู่แต่มัน
พี่หมวยจ่ารอแป๊บนึงจ้ะเดี๋ยวขึ้นให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ขึ้นให้ใหม่นะพี่หมวยนะ
ไม่เอาไม่เอาบางลูกไม่เอาอย่าเกเรลูก
น้องไปเล่นที่อื่นน้อง
มันยังเด็กอยู่ช่างมัน
น้องไปดูน้องสองรอบนะอีกสองรอบแล้วก็ไม่
เลยถือสามัน
อืม หลายทีแล้วหลายทีแล้ว
มันยังเด็กอยู่แต่ว่าไม่ได้กดเข้าไปดูโปรไฟล์มันใช่ไหมเนี่ยมันยังเด็กอยู่เลย
อย่าให้มีครั้งที่สาม
ไม่เอานะลูกนะเดี๋ยวสืบนะเดี๋ยวสืบแล้วเดี๋ยวส่งไอ้นี่นะ
แล้วดู เอฟ ซี ถามเองน้องเป็นหนองในไหมน้อง
ถามเลยว่า
ไม่เอานะลูกไม่เอาไม่เอานะไม่ก่อกวนนะลูกสองสองครั้งแล้วอย่าให้มีครั้งที่สามนะลูก
เดี๋ยวเตรียมดีนะ
เดี๋ยวไปถึงโรงเรียนนะเดี๋ยวไปถึงโรงเรียนนะจ๊ะลูก
แต่ว่า
ไม่เอาไม่เอาลูก
มาพี่หมวยมาเลย
พี่หมวยสวยมาก
พี่หมวยนี่สามลูกแบบสวยมากนะพี่หมวย หนูเอามันลงหลุมไปเลยนะ
คือว่า
สิบเอ็ดกิโลสิบเอ็ดกิโล
สิบเอ็ดกิโลพอดีนะคะ
สิบเอ็ดกิโล
พี่หมวยพิมพ์รับมาก่อนแล้วไม่เห็นราคา
สองอ่าสามสองเจ็ดแปดค่ะ
สามสองเจ็ดแปดสามสองเจ็ดแปดแล้วไปสาม
พี่หมวยครับผมพี่หมวย
ยังไม่ได้ลดราคาก็รู้แล
เดี๋ยวเลย
รู้แล้ว
้ วให้เขาพูดราคาก่อน
ให้ให้ฉันลดราคาก่อนสิ
ไม่อ่านชื่อ
อุ้ย
หล่อนก็จะเท่าไหร่นะ
สามสองเจ็ดแปดค่ะ
สามสองเจ็ดแปดสามสองเจ็ดแปดไปสามหนึ่งห้าศูนย์พอ
สามหนึ่งห้าศูนย์นะพี่หมวยนะ
สามหนึ่งห้าศูนย์พอค่ะ
รู้แต่ต้องให้เขารับราคาก่อน
แต่ลูกสวยมากวิธีการดูลูกทุเรียนให้ดูตรงตูดมันนะคะดูก้นมันอย่างนี้นะคะนี่ก้นมันกลมๆแบบนี้ทุเรียนจะเปลือกบาง
รับจ้า
เนื้อสวยนะคะ
สี่
สาม
พี่หมวยเอาไป
สอง
หนึ่ง
ก็พิมพ์มาว่ารับจ้าแล้ว
โอเคอ่ะสองลูกมีคนขอเยอะเมื่อกี้อ่ะ สองลูกมีคนขอเยอะลูกเล็กมีไหมสั่งให้แฟนเอาไปเลยลูกนี้
อ่ะ
สั่งให้แฟนเอาไปเลยลูกนี้จ้ะสองโลครึ่ง
สองโลครึ่งเจ็ดเก้าเก้าค่ะ
เจ็ดเก้าเก้าเอาไปเจ็ดศูนย์ศูนย์ค่ะสั่งให้แฟน
เจ็ดศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋าเจ็ดศูนย์ศูนย์นะจ๊ะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์ค่ะราคาสำหรับซื้อให้แฟน น่ารักนะน่ารักน่ารัก
พี่ฝนครับพี่ฝนรับครับ
น่ารักน่ารักภูเยอะนะ ไป
โอ้ยจะรันมากเดี๋ยวหาไม่เจอ
ลูกสวย
ตัวยัง
ไป
ร้อยห้าเลยนะห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง โอ้คนรันเป็นร้อย
มันรันมันรัน
เริ่มแสดงมีแต่คนมีแฟนเพราะว่าเขาบอกให้ซื้อให้แฟน
มีแต่คน F เจช่างเยอะ
หกกิโลสี่
เดี๋ยวก็ลืมขายของเอง
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขี้ไหลกลางไลให้ดูนะ
กิโลสี่หนึ่งแปดเก้าหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวขี้ไหลกลางไลให้ดูเลย
หนึ่งแปดเก้าหนึ่งค่ะ
โอ้
อะไรนะ
หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง
หนึ่งแปดเก้าหนึ่งเอาไปหนึ่งแปดห้าศูนย์ค่ะ
อ่ะเรียวแพมเพิร์สให้บอสใส่ก่อน
หนึ่งแปดห้าศูนย์เท่านั้นนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
หนึ่งแปดห้าศูนย์ค่ะ
ใส่ชื่อมาให้ผมด้วยนะครับพี่ที่รับอ่ะ
หนึ่งแปดห้าศูนย์ค่ะ
สนใจพิมพ์รับ
พี่เปรี้ยวครับผมพี่เปรี้ยว
พี่เปรี้ยวพี่เปรี้ยวหนึ่งแปดห้าศูนย์นะพี่เปรี้ยวฟังพาราดีๆนะขอบพระคุณค่ะ
อยากได้สองโลฝาสองลูก ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
ถ้าอยากได้หนึ่งลูก
อ่ะสองโลสองโลกว่านะคะ
กว่า
สองโลกว่าค่ะไม่ใช่
กว่า
กว่ากว่า
อ่าสองโลกว่าสองลูกก็ประมาณหกโลพอดีค่ะ สองโลกว่าสองลูกเท่ากับหกโลพอดีค่ะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าไปหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ค่ะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะจ๊ะ
เอาไปหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์จ้ารับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยค่ะ
พี่แอนค่ะ
พี่แอน
พี่แอนเตรียมแคปเลยค่ะ
ลองให้มันอ่านก่อนดิ
กำลังจะอ่าน
ใครใครอยากได้แบบไหนแจ้งแม่ค้าหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวแม่ค้าจัดการให้
สาม
สอง
หนึ่ง
เดี๋ยวขอแบบลูกเดียวเนาะเดี๋ยวเผื่อโอ๊ยแต่ลูกนี้เอาไปสองลูกเถอะ
ลูกค้าฟังราคาดีๆก่อนนะพี่นะ
พารา
พาราพารานะหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะจ๊ะคุณพี่อะไรอ่ะอ่ะลูกเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลูกเดียวให้ลูกค้าที่เขามีงบจำกัดหน่อยสามกิโลพอดี
สามกิโลเก้าสามเก้าค่ะ
เก้าสามเก้าเอาไปเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะ
เก้าศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะจ๊ะ
ลูกเดียวของานไวหน่อยนะคะ
พี่พัดครับผม
ห้าวินะ
แต่ทุเรียนสวยทุกลูกเลยรับประกันนะคะ
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
ทุเรียนสวยทุกลูกเลยนี่อ่ะถ้าสวยเหมือนแม่ค้าแนะนำลูกนี้เลยนะคะภูอวบอวบอึมอึมกลมกลม
สวยแบบแหลมๆเนี่ย
ผู้หญิงมีเนื้อนมไข่นะคะ
อุ้ยเนี่ยครับ
สามกิโล สามกิโลครึ่งค่ะ
สามกิโลหนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ
สามทุเรียนครึ่งค่ะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ
ที่เราขายไปแบบนี้
อะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ค่ะลูกนี้สวยมาก
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เท่านั้นนะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะ
พี่ตุ๊กครับผม
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ค่ะลูกสวยมาก
พี่ตุ๊กเตรียมแคปนะจ๊ะ
ไป
ลูกค้าที่แคปแล้วอย่าลืมเข้าบ้านหาแอดมินนะจ๊ะ
เออเอาทุเรียนไม่ดีขายจะไปขายได้เหรอ
ห้า
สี่
สาม
ไปเอาตกไซส์
สอง
หนึ่ง เหรียญเน่าขายกัน
ไปเอาตกไซส์ไม่สวยมาขาย จะขายได้เหรอ
ก็ลูกเนี้ยช่างสามรอบแล้วนะ
เฮ้ยลูกคุณคุณได้ลูกนะ
ไม่ต้องพูด
หกกิโลสองค่ะ
อย่าขิงนี่
หกกิโลสอง
น้ำฝนช่าง
หก
หนึ่งแปดสามห้าค่ะ
วันนี้มีแต่ลูกสวยๆใช่ค่ะอะไรนะ
หนึ่งแปดสามห้าค่ะ
หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์พอค่ะ
หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า
หนึ่งแปดสามห้าเอาหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์จ้า
สนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
หนึ่งเออเห็นไหมนะฝนหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ค่ะ
พี่แอนครับผม
พี่แอนเตรียมแคปนะจ๊ะ
พี่แอนคนสวยห้า
สี่
พี่อะไร
สาม
สอง
หนึ่ง
กดแล้วไม่ทันไม่ทันปักอ่ะ
ไหนอ่ะ พี่แอนกินแซบพี่แอนกินแซบนะสองลูกเมื่อกี้โอเคเนาะ
พักแล้ว
พี่แอนกินแซบสองลูกเมื่อกี้โอเคนะ
มันรู้อะ
อันนี้หนึ่งลูกสวยมากแล้วก็น้ำหนักเบาเบา สองกิโลสามเอง
สองกิโล สองกิโลสามเจ็ดสี่สามค่ะ
เท่าไหร่นะ
เจ็ดสี่สามค่ะ
อะไรนะ
เจ็ดสี่สามค่ะ
เจ็ดสี่สามเอาไปเจ็ดศูนย์ศูนย์ค่ะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะพี่นะสนใจ
พี่ฝ้ายครับผม
พี่ฝ้ายเตรียมแคปค่ะ
เจ็ดสี่สามพอค่ะ รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลย
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
ใครชอบของยาวของใหญ่รบกวนรหัสรหัสนี้นะคะของยาวของใหญ่นะคะแม่
สวยมากนะพี่นะ
ยาวและใหญ่เจ็ดกิโลหก เจ็ดกิโลหก
เจ็ดกิโลหกได้หนึ่งกล่องไหม
เจ็ดกิโลหกยาวและใหญ่
สองเดียว
เจ็ดกิโลสองสองสองเจ็ดค่ะ
สองสองสองเจ็ดเอาไปสองหนึ่งห้าศูนย์
สองหนึ่งห้าศูนย์เท่านั้นนะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะ
พี่แนนเอาไหม พี่แนนเอาไหมเห็นพี่แนนพิมพ์เยอะแล้วพี่แนนเอารหัสนี้ไหมสองหนึ่งห้าศูนย์
ขึ้นมาผมให้วันนั้นเนี่ย
เออ สองหนึ่งห้าศูนย์ค่ะรับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นได้เลย
ขอยาวลูกเดียวได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาให้มีมียังมีอีก
พี่ฝนรอก่อนนะ
อันนี้ขอไปสองลูกก่อนนะคะมันอยู่ด้วยกันไป
สองหนึ่งห้าศูนย์นะพี่นะพารานี้พร้อมเดินทางแล้วนะ
สองหนึ่งห้าศูนย์จะแม่รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นได้เลย ไปขอหนึ่งลูกใหญ่รอรหัสต่อไปค่ะ ไป พี่แนนเอาไหม พี่อาหมวยสั่งสามรอบแล้วขอบคุณนะพี่หมวยเมื่อกี้เอาไปสามลูกเลยเลิศจริงๆลูกค้ารายใหญ่ของเรามาก
ใช่ พี่อเล็กรับไหม สองหนึ่งห้าศูนย์จ้ะ
สองหนึ่งห้าศูนย์จ้ะสองลูกนี้สวยๆเลยยาวใหญ่สวยภูยาวมาก
สองลูกไม่ใหญ่มากเดี๋ยวรอสักครู่จ้ะ
นะพี่เขารับอ่ะ
พี่อะไร
ไอ้ในร้านอเล็กอ่ะพี่อเล็กอ่ะ
พี่อเล็กเหรอ
สองหนึ่งเออโอเคพาราใช่ไหมโอเคพาราใช่ไหม แม่คิมบอกอร่อยขอบพระคุณค่ะพี่แพนด้านี่ก็สั่งเยอะ
พี่อเล็กนะให้พี่อเล็กนะ
เอ้ยไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่นี่คนหนึ่ง
ร้านอเล็กร้านอเล็ก
เขาก็ชื่ออเล็กแล้วอะไร
พี่อเล็กห้าวินะจ๊ะแคปให้ทันนะ
ของเราก็รันไม่ทันไม่ใช่ใครก็
ห้า
สี่
สี่สาม
สอง
หนึ่งเอายาว
อ่าหนึ่งยาวหนึ่งพอยาวหนึ่ง
เอายาวหนึ่งไล่ไปเลยนะ
ยาวหนึ่งนะคะสามกิโลเก้ายาวหนึ่ง
สามกิโลเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ
หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเอาไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะ
แล้วก็ใหญ่หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะ
จ๊ะ
ต่อไปใหญ่หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นค่ะ
พี่แนนเตรียมแคปนะคะ
พี่แนนมา
ไปไหนนั่น
อ่าได้แล้วถึงแล้ว
อ่าโอเค
ตรงนี้นะคืนนี้นะ
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
ไปเลยได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้ใจเย็นๆสี่โลเจ็ด
อ่าต่อไปใหญ่หนึ่งนะที่ขอไว้นะ
สี่โลเจ็ด
สี่กิโล
อย่ามัวแต่คุยกับผู้ชายค่ะรบกวนนิดนึง
หนึ่งสี่หนึ่งห้าค่ะไม่ได้คุยนะ
หนึ่งสี่หนึ่งห้าไปหนึ่งสามห้าศูนย์ค่ะ
หนึ่งสามห้าศูนย์เท่านั้นนะพี่นะ
แล้วก็ขยันเพ้อด้วยนะไม่รู้ว่าใครเพ้อแข่งกันเพ้อ คนนู้นก็เพ้อ
พี่นัทเตรียมแคปนะคะ
บอสเล็กสองค่ะ
พี่นัทเหรอคะ
พี่นัทครับ
พี่นัทเตรียมแขกค่ะ
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่งอ่าแล้วเล็กๆสองลูก
ไม่ไม่เอาใหญ่ก่อน เล็กๆสองลูกอ่ะเอาใหญ่ให้หมดก่อนอ่ะ
ขอสองลูกไม่ใหญ่มาก
ยานี้ขอใหญ่ก่อนนะคะสี่กิโลเจ็ด
สี่กิโลเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าค่ะ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้าไปหนึ่งสามศูนย์ศูนย์
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะ
หนึ่งสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางค่ะ
เอาครับพี่พาว
พี่พราว
พี่พาวเตรียมแคปนะคะ
ห้าวินะจ๊ะพี่พราวจ๋าห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
แคปแล้วอย่าลืมเข้าบ้านหาแอดมินด้วยนะพี่นะ
ขอใหญ่ๆสองลูกเย้
ใหญ่ๆสองลูก
ฮะ
ใหญ่ๆสองลูกค่ะ
มายกเองค่ะ
แต่ว่า
โอ้ ใหญ่พอโอ้โหอันนี้อันเดียวก็ทั้งบาท
พี่สองลูกนี้พี่กินได้แบบทั้งบ้านเลยอะ
ลูกเดียวก็ทั้งบาทแล้วอ่ะ
แปดกิโลเก้าแปดกิโลเก้า
แปดกิโลเก้าสองหกเก้าศูนย์ค่ะสอง
เข้าบ้านไหนเอาให้พี่เขาดูหน่อย
สองหกเก้าศูนย์ค่ะ
สองหก
เก้า
สองหกเก้าศูนย์เอาไปสองหกศูนย์ศูนย์
สองหกศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะจ๊ะ
สองหกศูนย์ศูนย์ค่ะ
พี่แพทครับผม
พี่แพทเตรียมแคปนะ
พี่แพทค่ะใช่คนที่ขอไหมคะ ใช่คนที่ขอไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ยังมีคนรับอีก
พี่ โอเคพี่แพทเตรียมแคปแล้วเข้าบ้านเลย
ห้า สาม
สอง
หนึ่ง โอ้แล้วมันบัก โอ้แล้วมันบักข้าว
เนี่ยเป็นไรลูกค้าสิ
ก็จากพันสี่เหลือเจ็ดร้อยอ่ะ
เจ็ดกิโลสอง
เจ็ดกิโลสองสองหนึ่งหนึ่งห้าค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
สองหนึ่งหนึ่งห้าค่ะ
สองหนึ่งหนึ่งห้าไปสองศูนย์ศูนย์ศูนย์
สองศูนย์ศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะพี่นะสองใบเทานะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
สองใบเทาค่ะใครที่ไม่ทันรหัสเมื่อกี้รบกวนรหัสนี้เลย
พี่อิงครับผมพี่อิง
พี่อี
พี่เองเตรียมแคปนะคะ
พี่อิงสองใบเทานะจ๊ะคุณแม่อิง
ทำไมน้ำฝนต้องยิ้มแบบนี้อ่ะ
คุณแม่อิงคุณแม่อิงเด็กชุมพร
ห้า สาม
สอง
หนึ่ง
น้องอิงหายไปเลยเว้ยน้องอิงเว้ย
หายไปไหนดีแล้ว
สามกิโลครึ่งค่ะ
สามกิโลครึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าไปหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่ะหนึ่งใบเทา
หนึ่งใบเทาเท่านั้นนะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
หนึ่งใบเทาค่ะห้าภูสวยๆนะคะห้าภูสวยๆหนึ่งใบเทาจ้า
พี่ขวัญครับผมพี่ขวัญ
พี่ขวัญเตรียมแคปนะคะ
พี่ขวัญเตรียมแคปใครที่เอฟได้อย่าลืมเข้าบ้านเด็ดขาดนะจ๊ะรบกวนนะคะ
อามาพี่ขวัญ
ห้า สาม หนึ่ง
ไป
เอาสองลูกเล็กกลางๆน่าทาน
ห้ากิโลเจ็ด
ห้ากิโลเจ็ดหนึ่งหกเก้าห้าค่ะ
หนึ่งหกเก้าห้าไปหนึ่งหกห้าศูนย์พอค่ะ
หนึ่งหกห้าศูนย์เท่านั้นนะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะจ๊ะ
หนึ่งหกห้าศูนย์รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นค่ะ
พี่นิชาครับผม
พี่นิชาค่ะ
พี่นิชาเตรียมแคปนะคะ
สู้เขาแม่เลยยอมคนเอฟไม่เยอะเลยสี่พันกว่าคน
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
สองลูกแบบสองลูกแบบกลมๆแบบฉ่ำๆ เจ็ดกิโลแปด
เจ็ดกิโลแปดสองสามแปดสองค่ะ
ฮะ
สองสามแปดสองค่ะ
เอาสองสามศูนย์ศูนย์ค่ะ
สองสามศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมานะคะ
อุ้มนะครับผมพี่อุ้ม
สองสามศูนย์ศูนย์ค่ะ
พี่อุ้มเตรียมแคปนะคะ
พี่อุ้มเตรียมแคปเลยสองสามศูนย์ศูนย์
สองใบเทาสามใบแดงนะพี่นะ
ฟังพาราให้ดีด้วยนะจ๊ะรบกวน
ห้า สาม
สอง
หนึ่ง
เออเออ ถ้าขับรถไปพาแต่ลงข้างทางอย่างเดียว
ฟังจริงไหมเหรอ ตาทำไมจะเอาบอสลงข้างทางอย่างเดียวเลยเนี่ยเหรอ ใช่เหรอ
เขาหลับอยู่ก็อยู่ๆก็ตื่นมันก็เบลอ ใจเย็นโอ้ไอ้คนใจเย็นจะตกใจคนข้างๆอ่ะคิดดูแล้วกัน
ขอแบบหนึ่งลูกหน่อยได้ไหม
ได้ตอน
เจ็ดกิโลเจ็ด
แล้วตาขับรถอ่ะ
เจ็ดกิโลเจ็ดสองสามห้าสี่ค่ะ
สองสามห้าสี่ไปสองสามศูนย์ศูนย์
สองสามศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะพี่นะสองสามศูนย์ศูนย์นะจ๊ะ
สองสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางค่ะ
พี่เค้กนะครับผมพี่เค้ก
สองสามศูนย์ศูนย์
แล้วตาก็ชอบเปิดเพลงเหมือนโมซาร์ทอ่ะ
สองใบเทาสามใบแดงนะจ๊ะ พี่เค้กฟังพลาดีๆนะจ๊ะ
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
หนึ่งลูกใหญ่ๆเจ๊
มันไม่มีกูไม่ได้สะดุ้งกูตื่นมากูเห็นมึงก็ชื่อกูก็บอกว่าระวังระวัง
เอ๊
จะไป
ละเมอตลอดทาง
กูไม่ละเมอหรอก
ละ เราตอนนั้นนั่งรถต่อ
สามกิโลสอง
สามกิโลสองเก้าเก้าห้าค่ะ
เก้าเก้าห้าไปเก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์เท่านั้นนะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะ
เก้าห้าศูนย์ค่ะลูกสวยๆเลย
แอนครับผมพี่แอน
พี่แอนไป
พี่แอนเตรียมแคปนะคะ
พี่แอนไป
ห้า สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
แล้วโอนตังไปซื้อกล่องแล้วกล่องก็ไม่มาที
วันที่สามไง
อ๋อสี่กิโลพอดีค่ะ
สี่กิโลหนึ่งสองหนึ่งเก้าค่ะ
ฮะ
หนึ่งสองหนึ่งเก้าค่ะ
หนึ่งสองหนึ่งเก้าเอาไปหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ค่ะ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์เท่านั้นนะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ค่ะลูกสวยนะคะ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์พร้อมเดินทางจะแม่รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นได้เลย หนึ่งหนึ่ง
ฟิล์มครับผมพี่ฟิล์ม
พี่ฟิล์มค่ะ พี่ฟิล์มแคปแล้วเข้าบ้านอย่าลืมเข้าบ้านนะคะ สองลูกนี้สวยค่ะ ห้ากิโลสองอย่าลืมเข้าบ้านนะคะ
ห้ากิโลสองหนึ่งห้าห้าห้าค่ะ
หนึ่งห้าห้าห้าไปหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ
หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์นะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะ
หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ
พาราพร้อมเดินทางแล้วนะจ๊ะ
ไป
พี่แพรวครับผมพี่
พี่แพรเตรียมแคปแล้วเข้าบ้านได้เลยจ้า
ห้ามทะเลเท่าไหร่นะพี่นะแอดมินรออยู่นะ
ไปไปไปจะหมดแล้วนะให้ไวนะ
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
เจ๊ลูกสองลูกผมขอปักให้พี่หมวยนะเข้ามาหลายมาก
อ่ะพี่หมวยเอาสองลูกนี้นะ พี่หมวยเอาสองลูกนี้ไป
รับไหมจ๊ะพี่หมวยรับไหม
หกโลพอดี
หกกิโลหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าไปหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะพี่หมวยพี่หมวยรับไหม
พี่หมวยโอเคไหมครับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์จ้าพี่หมวยโอเคไหมคะหนึ่งใบเทาเจ็ดใบแดงลูกสวยมาก
โอเคไหม พี่หมวยโอเคไหม รับค่ะรับค่ะ
ถ้าพี่หมวย
อ่าโอเคพี่หมวยใช้เน็ตอะไรจ้า
ห้า
สี่
สาม
สอง
โปรเก้าบาทเหมาทั้งเดือนหรือเปล่า พี่หมวยใช้ ใช้เน็ตโปรเก้าบาทเหมาทั้งเหมาทั้งเดือนหรือเปล่า
เขาน่าจะเอาจริงอ่ะเพราะเขารัวมาก
เอาไปสามลูกแบบกำลังกิน สามลูกแบบกำลังกิน
ได้แล้วมีแต่คนเชียร์พี่หมวย
เจ็ดกิโล เจ็ดกิโลสามพอค่ะ
เจ็ดกิโลสามสองสองสี่สองค่ะ
สองสอง
สี่สองค่ะ
สองสองสี่สองเอาสองสองศูนย์ศูนย์พอ
สองสองศูนย์ศูนย์นะพี่นะสองใบเทาสองใบแดงนะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
สองสองศูนย์ศูนย์ค่ะ
พี่ตีครับผม
สองใบเทาสองใบแดงนะแม่ฟังพลาดีๆนะ
พี่ตีเตรียมแคปนะ
พี่ตีใส่ราคามาสิ
พี่ตีเอาไปเลยไปสามลูกจบๆไม่ต้องไปเดือดร้อนกับใครใครอยากได้อีกไหมสามลูกแบบนี้
สาม
สอง
หนึ่ง
ถ้าลูกประมาณนี้ขออนุญาตเป็นสามลูกนะคะเพราะว่ามันจะคุ้มค่าส่งมันส่งแค่กล่องเดียว พี่จะประหยัดค่าส่งไปถึงสองกล่องถ้าพี่ F ทีละลูกอ่ะพี่จ่ายค่าส่งตายเลย
สามกล่องเลยนะ
ไปเจ็ดกิโลสองค่ะ
เจ็ดกิโลสองสองสองหนึ่งสี่ค่ะ
สองสองหนึ่งสี่สองสองหนึ่งสี่ไปสองหนึ่งศูนย์ศูนย์พอ
สองหนึ่งศูนย์ศูนย์นะพี่นะสองหนึ่งศูนย์ศูนย์สนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
ขอหนึ่งลูกได้ไหมได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนึ่งลูกรอหลังจากรหัสนี้นะคะ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นค่ะ
สองใบเทาหนึ่งใบแดงนะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยนะจ๊ะ
สองหนึ่งศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นเลยค่ะแม่รบกวนนิดนึงนะจ๊ะ
พี่เอครับผมพี่เอรับ
พี่เอค่ะ
พี่เอเตรียมแคปนะคะ
แคปแล้วเข้าบ้านเลยนะ
พี่จ๋านี่จ้า แคปอันนี้ไปได้เลยนะจ๊ะแล้วไปแจ้งชื่อในบ้านนะจ๊ะห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
ขอดู ไอ ดี ใหม่โอเคค่ะแคปอันนี้แล้วเข้าบ้านเลยจ้า ตาตักอันนี้น้องหน่อย ตักเอทรายหน่อย สามกิโลหนึ่งค่ะสามโลหนึ่ง
สามกิโลหนึ่งเก้าหกเจ็ดค่ะ
อะไรนะ
เก้าหกเจ็ดค่ะ
เก้าหกเจ็ดเอาไปเก้าศูนย์ศูนย์
เก้าศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะพี่นะ
พี่มีสองเซตพี่แจ้งได้เลยจ้ะ
พี่ตุ๊กตาครับผม
พี่ตุ๊กตาเตรียมแคปนะคะ
พี่ตุ๊กตาเก้าศูนย์ศูนย์จ้าแม่
ยังรับ
ใคร
พี่บีเขาได้ไปสองละ
ห้า
พี่บีอย่าลืมเข้าบ้านนะ
สาม หนึ่ง
เข้าบ้านด้วยนะ
ปูใหญ่ๆสองลูกค่ะ
พูดอะไรนะ
ภูใหญ่ๆสองลูก
ปูใหญ่
รู้รู้ ต้องพูดเยอะ อ่ะ
ๆพระลงโทษจะดี พระลงโทษมาแล้วนะ
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยหกกิโลเก้าค่ะ
ทำไมต้องยิบตาเวลา
หกกิโลเก้าสองศูนย์สามหนึ่งค่ะ
ฮะ
สองศูนย์สามหนึ่งค่ะ
สองศูนย์สามหนึ่งเอาไปหนึ่งเก้าเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ค่ะลูกค้า สนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
ไปพี่ที่ขอแบบสองภูสองภูใหญ่ๆสองลูกอะเอาไปเลย
เนี่ยเป็นเจ้าของโดนแล้วเนี่ย
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
ผมพี่พี่มุก
พี่มุกเตรียมแคปนะคะ
เข้าบ้านชำระเรียบร้อยกราบขอบพระคุณแทบเท้าค่ะ พี่มุกไป
พี่มุกห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
คนที่ขอได้ไหม
ใช่แล้ว
บอสไปว่าเขาสองคนพี่น้องวันนี้เลยไม่โทรมาเลย
ใคร
เมื่อวานไงของพี่สวยของน้องไม่สวยของน้องสวยของพี่ไม่สวยอ่ะ
หายคู่เลยทีนี้
เหรอ
เออ
ตัดไม่ได้หรือเปล่าฝนตก งั้นก็มาแล้วแหละ ก็ เอ บี อ่ะ เอ บี ก็ต้องเท่ากับ เอ บี ไป
นั่นแหละ
เอ บี มันไม่ใช่เท่ากับ เอ บี อ่ะ
ยังไม่ได้เลยค่ะ
หกกิโลสี่
หกกิโลสี่หนึ่งแปดเก้าหนึ่งค่ะ
หนึ่งแปดเก้าหนึ่งเอาไปหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นเลยค่ะ แม่หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะคะรับพิมพ์รับแต่ชื่อเล่นให้หนูเลย
พี่รอแป๊บนึงนะคะหนึ่งลูกพี่รอแป๊บนึงนะ
หนึ่งลูกเดี๋ยวขึ้นให้รหัสต่อไป
พี่แนนครับผมพี่แนนพี่
พี่อะไร
พี่แนนเตรียมแคปนะ
แนน
โอ
พี่แน
คะ
้
น
พี่แนนน่ารักพี่แนนจ๋าห้า
แนนแฟนต้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
อ่ะลูกเล็กๆสำหรับคนงบจำกัด สองกิโลสองกิโลแปดค่ะ
สองกิโลแปดแปดแปดสามค่ะ
แปดแปดสามเอาไปแปดห้าศูนย์พอจบ
แปดห้าศูนย์นะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้า
แปดห้าศูนย์
หนึ่งลูกสวยๆนะพี่นะ
พี่มุกแปดห้าศูนย์ใช่ไหมพี่มุก
ใช่พี่มุกเตรียมแคปค่ะ
พี่มุกจ๋า ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง ลูกเดียวของงานไวนะ
อันอันนี้นี่ให้ค่าแรงเขาเท่าไหร่
ไป
ให้ค่าแรง
ยังไม่ได้ให้เลย
ยังไม่เคยให้เลย
นะ
เขาพูดอยู่
ห้ากิโลสาม
ห้ากิโลสามหนึ่งห้าแปดสามค่ะ
หนึ่งห้าแปดสามมาไปหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะพี่นะ
หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางค่ะหนึ่งใบเทาห้าใบแดง หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ
พี่ปุ๊กครับ
แม่พี่ปุ๊กมาเลยแม่สองลูกแบบนี้เอาไปสองเอาเอาไปเหอะเพราะว่าลูกเดียวมันจะ ไม่คุ้มค่าส่ง
พี่ปุ๊กเตรียมแคปนะคะ
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
ต่อไป
อะไรแพงๆไปกินไปกินว่าอะไรมาบ้าง
สองกิโลสี่สองกิโลสี่
สองกิโลสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะ
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเอาไปเจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์เท่านั้นนะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
นั่งนี่นั่งนี่ เดี๋ยวยังไม่พิมพ์ชื่อมาพี่เมย์ครับผมพี่เมย์
ไป
พี่เมย์เตรียมแคปนะคะ
แพงยังไงไม่รู้นะแม่แต่จะหมดแล้วนะไม่รู้แหละ
ผมผมเอามันไปหายมบาล
เออแพงแพงยังไงไม่รู้ค่ะแต่ว่าจะหมดแล้ว
สาม
สอง
หนึ่ง
แพงเท่ากับแย่งกัน F สุดฤทธิ์ อ่าแพงเท่ากับหนึ่งลูกไปเลยจ้ะ สองกิโลสี่
สองกิโลสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะ
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเอาไปเจ็ดห้าศูนย์ค่ะ
เจ็ดห้าศูนย์นะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
ทุเรียนเราเป็นทุเรียนแก่นะคะไม่ใช่ทุเรียนสุกฉะนั้นจะไม่ใช่ทุเรียนพร้อมทานนะคะ
พี่ตุ๊กตาครับผมพี่ตุ๊กตา
มาค่ะเดี๋ยวน้องตุ๊กติ๊กขึ้นให้ค่ะ
แต่เราจะบอกวิธีการเช็คเนื้อให้มีมีแผ่นคำแนะนำติดหน้ากล่องทุกรหัสนะคะให้ปฏิบัติตามคำแนะนำหน้ากล่องนะแม่นะ
ห้า
สี่
อย่ารีบแกะทั้งลูกนะ
สอง
หนึ่ง
ห้ามรีบแกะทั้งลูกนะคะห้ามเด็ดขาด แต่ถ้าอดใจรอไม่เกินวันสองวันน่ะจะคุณจะได้กินทุเรียนอร่อยมาก
สองลูกกลมๆสวยๆนะพี่นะ
สองลูกนี้โคตรสวยเลยค่ะห้ากิโลเก้าโคตรสวยเลย
ห้ากิโลเก้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งค่ะ
หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเอาไปหนึ่งหกเก้าศูนย์พอค่ะ
หนึ่งหกเก้าศูนย์เท่านั้นนะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะจ๊ะ
ขอสามลูก
พี่โสครับผมพี่โส
พี่โสเตรียมแคปนะ
สามลูกจริงเปล่า เอาจริงเปล่า
สองสาม
ถามลูกสวยๆเจ๊
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่งตุ๋ยไปไกลๆ
เดี๋ยวมาไล่องครักษ์ชนะ
เออครับ
องครักษ์พิทักษ์เจ้านายนะรู้ไหม
แต่มันเกือบโดนเนรเทศไปแล้วนะ
นะ องครักษ์พิทักษ์เจ้านาย
เจ้านายนะ
อืม อ่ะ
เดี๋ยวว่าผมกำลังขายเป็นลูกเจ้านาย
ปอป้าเหรอ
สิบกิโล สิบกิโลสิบกิโลสามค่ะ
คนไล่ไม่เป็น
สิบกิโลสาม สามศูนย์แปดสองค่ะ
สามศูนย์
แปดสอง
สามศูนย์แปดสองมาไปสามศูนย์ศูนย์ศูนย์
สามใบเทานะพี่นะสามใบเทานะสนใจพิมพ์
พี่กิฟครับผมพี่กิฟ
สามใบเทาค่ะใช่คนที่ขอไหมจ๊ะ
พี่กิฟต์เตรียมแคปนะคะ
ใช่คนที่ขอไหมจ๊ะ
ห้า
สี่
สาม
ใช่ครับใช่ครับ
สอง
หนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ใช่ใช่บัญชีต้องชื่อดิฉันนะคะนายไพวันเท่านั้นบัญชีเดียวนะคะบัญชีอื่นห้ามโอนเด็ดขาด ฝากด้วยนะคะไม่ว่าจะซื้อทุเรียนไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรือปลาอินทรีย์หรืออะไรต้องชื่อไพวันเท่านั้นถ้าชื่ออื่นเป็นมิตรทั้งหมดอย่าโอนเด็ดขาดนะคะ ห้ากิโลหกกิโลหกกิโลพอดี
หกกิโลหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าเอาไปหนึ่งหกเก้าศูนย์
หนึ่งหกเก้าศูนย์เท่านั้นนะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้า
หนึ่งหกเก้าศูนย์ค่ะเดี๋ยวรหัสต่อไปเอาหนึ่งลูกขึ้นให้เป็นหมอนทองของจันทบุรีนะคะเป็นทุเรียนจันแท้นะคะไม่ไม่ขายทุเรียนที่อื่นนะคะ ถ้าเป็นทุเรียนที่อื่นจะแจ้งให้ทราบค่ะ พี่บีค่ะ
พี่บีเตรียมแคปนะคะ
พี่บีรับค่ะโอเค แม่ขายอีกกี่เดือนน่าจะได้เดือนกว่าๆเองนะคะ
ไม่ทัน
ก็แล้วแต่คนหาทุเรียนว่าเขาจะมีความสามารถขนาดไหน
สามหนึ่ง
ถ้าเขาไม่มีความสามารถก็อาจจะได้ขายอีกอาทิตย์หนึ่งค่ะ
พูดทำไมทำไมอะไรเหนื่อย
พูดแปลกๆ
แล้วถ้าเขาหาให้ได้เราก็ขายได้นะคะ หกกิโลพอดีเท่ากันค่ะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าเอาไปเมื่อกี้เราขายเท่าไหร่หนึ่งหกเก้าศูนย์
ใช่แล้วค่ะ
ให้พาราเดียวกันเลยค่ะหนึ่งหกเก้าศูนย์ค่ะ
สนใจพิมพ์รับ
ดูแล้วนะเป็น
หนึ่งเจ็ด
มาเลยนะพี่นะ
มันรันเยอะ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าเอาหนึ่งหกเก้าศูนย์เท่าเดิมค่ะ
พี่นิวครับพี่นิวพี่นิว
เอ้ยเอ้ยหายแล้วเหรอ
ไปแล้วสงสัยแพร่เชื้อ
เอ้ยไม่ใช่หรอก
สงสัยแพร่เชื้อจนหมดแล้ว
แพ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไม่หายห้ามมา
ห้า
ห้ามมาแถวนี้
สาม
สอง
หนึ่ง
เดี๋ยวปลายาง
มาหาของกินเนี่ย มาหาแม่
น้องในนั้นเนี่ย
เออแม่ไปไหนแล้วไม่รู้ลูกเอ้ย หกกิโลค่ะ
เท่าเดิมเลย
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ
เนี่ย
หาแม่เก่าหรือหาแม่ใหม่ลูก
เจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ
หาประฝนก่อนคล้ายๆแม่เนี่ย
เออ
ขายเท่าเดิมไหมคะหนึ่งหกเก้าศูนย์
อ่ะหกโล
ค่ะหนึ่งหกเก้า
ขายเท่าเดิมเลยไหม
หนึ่งหกเก้าศูนย์ค่ะ
สนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้า
หนึ่งหกเก้าศูนย์ค่ะรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยได้หอมที อืมแต่ได้
พี่เอครับผมพี่เอ
พี่เอเตรียมแคปนะคะ
หนึ่งหกเก้าศูนย์ค่ะ หนึ่งหกเก้าศูนย์นะคะ
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
อ่ะลูกเดียวได้ค่ะลูกเดียวตามใจลูกค้านะคะ
ไม่ใช่เด็ก
เราเป็นแม่ค้าต้องตามใจลูกค้านะคะ สามกิโลสาม
สามกิโลสามหนึ่งศูนย์สองสามค่ะ
หนึ่งศูนย์สองสามเอาไปเก้าแปดศูนย์พอ
เก้าแปดศูนย์นะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย
เก้าแปดศูนย์จ้าขอแค่เก้าแปดศูนย์ค่ะพอจบเก้าแปดศูนย์จบ
เทียนครับผมพี่เทียน
พี่เทียน
พี่เทียนเตรียมแคปนะคะ
เอา ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง ปล่อยเลย มันไม่ทันแล้วไปแล้ว
สองกิโลสี่ทำไม
หาปักหมุดไม่เจอไง
สองกิโลสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะ
มันรัน
ฮะ
เจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะ
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเอาไปเจ็ดศูนย์ศูนย์ค่ะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์นะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
พี่นิครับผมพี่นิ
เจ็ดศูนย์ศูนย์
พี่นี้เตรียมแคปนะ
เดี๋ยวขอสลับลูกกับสองลูกนั้นลูกเดียวทั้งหมดไม่ได้นะแม่นะเพราะว่ามัน
สาม
สินค้าเราเยอะ
หนึ่ง แล้วก็
นะจ๊ะ
คนอยากได้สองลูกก็เยอะด้วยนะคะ
ใช่เดี๋ยวคนสั่งได้สองลูกก็มีแต่ถ้าใครมีงบแนะนำสองลูกนะจ๊ะสามโลพอดี
เท่าไหร่คะ
สามโลพอดี
เก้าสามเก้าค่ะ
เก้าสามเก้าเอาไปเก้าศูนย์ศูนย์
เก้าศูนย์ศูนย์นะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
เก้าศูนย์ศูนย์
กล้าครับผมพี่กล้า
พี่ก้าเตรียมแคปนะคะ
พี่ก้า พี่ก้าเตรียมแคปเลยค่ะเก้าศูนย์ศูนย์จ้ะแม่
เก้าหรือเปล่าเก้า
พี่ก้าโอ้ย
พี่ก้าวพี่ก้าว
บอกแล้วเดี๋ยวโดนเจียวอีกครั้งหนู
เออเสิร์ฟชามเสิร์ฟชาม
พี่ก้าวจ๋าขอโทษด้วยนะจ๊ะ
ใครกินเหล้าเวลางานต่อไปจะหักเงินแล้วเพราะว่าประสิทธิภาพมันลดลง
ห้า
ในการทำงาน
สี่
สาม
สอง
แล้วไม่เชื่อแล้ววันนั้นบอกว่าภาษาไทยตกแล้วเอ้ยภาษาอังกฤษตกภาษาไทยเกียรติอ่ะไม่เชื่อแล้ว
หนึ่ง
ไม่เชื่อแล้ว
สามกิโลสอง
ค่ะ เก้าเก้าห้าค่ะ
ทุเรียนหมอนทองจันทบุรีแท้เกรดพรีเมียมส่งออกนะคะเป็นทุเรียน
ก็เห็นจบแล้ว
เอ บี หมอนทอง เอ บี เกรดส่งออกจันทบุรีแท้ๆเลยจ้ะ
เก้าเก้าห้าค่ะ
เก้าเก้าห้าเอาไปเก้าห้าศูนย์ค่ะ
เก้าห้าศูนย์นะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้า
มีแต่ลูกสวยๆภูอวบๆพี่เอ็
พี่เอ็มครับผมพี่เอ็ม
พี่เอ็มเตรียมแคปนะคะ
มเตรียมแคปได้เลย
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
ไป สองกิโลครึ่งค่ะ
สองกิโลครึ่งเจ็ดเก้าเก้าค่ะ
เจ็ดเก้าเก้าไปเจ็ดห้าศูนย์ค่ะ
เจ็ดห้าศูนย์เท่านั้นนะพี่นะสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้า
เจ็ดห้าศูนย์พร้อมเดินทางค่ะ
สนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่น
พี่เมย์ครับผมพี่เมย์
พี่เมย์
พี่เมย์ เตรียมแคปจ้า ลูกค้าที่แคปแล้วอย่าลืมเข้าบ้านหาแอดมินด้วยนะจ๊ะ
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
สองกิโลหกค่ะ
สองกิโลหกแปดสองเจ็ดค่ะ
แปดสองเจ็ดเอาไปเจ็ดแปดศูนย์
เอาอะไรลงคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็ดแปดศูนย์นะพี่นะเจ็ดแปดศูนย์สนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลย
ตัวนี้ว่าแพงเกิน
อะไรอ่ะ
ค่ะ
ตาเลย
ซีมามันคันไง มันคันถ้าคันก็ตามชื่อเลยค่ะใช้ซีมาเลย
ให้ใคร
อีซีมาอาคันก็อาซีมาทาเลย
พี่สาเตรียมแคปนะคะ
เดี๋ยวกูหาไม่เจอว่าอีซีมาไปไหนละ
ผมไม่ได้ปักหมุดแต่ผมไอ้นี่ไว้ กัน
อ้าวผมก็ไม่เห็นแล้วช่างมันเถอะ
ปิดกั้นเน้นปิดกั้นเน้นเฉยๆ
กันเน้นไง
โอเคไปเลย
ไม่ให้เจ๊ด่าไง
ไม่นะมันต้องไม่เห็นมันไม่มันไม่มัน
ห้า สาม
สอง
หนึ่งเธอต้องปักหมุดก่อนเธอจะให้บอสด่าก่อน
อ่าหนึ่งลูกช่ำๆ สองกิโลแปด
สองกิโลแปดแปดแปดสามค่ะ
แปดแปดสามเอาไปแปดห้าศูนย์ค่ะ
แปดห้าศูนย์เท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋าสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
แปดห้าศูนย์ค่ะ
พี่แคทครับพี่แคท
พี่แคทเตรียมแคปนะคะ
พี่แคทมาเลย พี่แคทมาเลย
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
ต่อไปเลยจะขอสองลูกนะคะแบบสวยๆหกกิโลหกกิโลแปดหกโลแปด
สองลูกสวยมากนะพี่นะ
กิโลแปดสองศูนย์ศูนย์สามค่ะ
สองศูนย์ศูนย์สามเอาไปหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะ
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋าสนใจพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาด้วยจ้า
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์พอแม่รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลย หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์แคปไม่ทันขอแคปอีกทีหนึ่ง
พี่แคปบ้านเข้าไปบ้านนี้แล้วแจ้งชื่อกับแอดมินได้เลยนะ
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางค่ะรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลย หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์จะแม่รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยสองลูกแบบสวยๆเลยเสิร์ฟช่ำๆหกกิโลแปดค่ะหกโลแปดสองลูกนี้ฉ่ำมากใครมีงบจัดเลยค่ะคุ้มค่าส่งแน่นอนลูกสวยมาก
สองลูกนี้สวยมากนะพี่นะ ปูเปล่งนะพี่นะปูเปล่ง
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะหนึ่งใบเทาเก้าใบแดงรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยค่ะ หนึ่งใบเทาเก้าใบแดงรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นได้เลยจ้ะ ใครมีงบจัดเลยจ้ะ
หมูดิ
มีงบจัดได้เลยจ้าหนึ่งใบเทาเก้าใบแดงจ้ะแม่รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลย
ไอ้กินไอ้กินตรงนี้
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลย อย่าเคาะใจรอนะคะแม่ค้าขอเคาะใจบ้างมา หนึ่งใบเทาเก้าใบแดงจ้ารับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยนะแม่นะ มีไหมคะ
รับพร้อมชื่อเล่นมานะพี่นะ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นด้วยนะแม่นะหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์จากจากหนึ่งสอง
จากสอง
จากสองศูนย์ศูนย์สาม จากสองศูนย์ศูนย์สามค่ะเหลือแค่หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เท่านั้นพอค่ะ
พาราพร้อมเดินทางแล้วดูแลหลังการขายแล้วนะพี่นะ
พร้อมเดินทางแล้วจ้าอยู่ที่ไหนทั่วไทยทั่วประเทศส่งหมดนะคะสั่งมาภูใหญ่มากเลยค่ะหวานมันย้ำนะคะว่าทุเรียนเราเป็นทุเรียนเกรด เอ บี นะคะเป็นทุเรียนสวยมากหมอนทองคัดเนื้อคัดเกรดคัดลูกคัดทรงนะจ๊ะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนคุ้มกับปัจจัยเงินทองที่สั่งแน่นอนจ้าหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ สองลูกนี้สวยมากมีใครเอาไหมคะ ไม่มีเดี๋ยวขึ้นหนึ่งลูกนะคะถ้ามีรับพิมพ์รับได้เลยค่ะ ให้โอกาสสำหรับคนที่อยากได้แบบใหญ่ๆ มีไหมจ๊ะ
ขอสองลูก